ทางการท้องถิ่นของเมืองวิกตอเรียดากองกิตาได้เริ่มให้เด็กนักเรียนราว สองหมื่น คนของโรงเรียนรัฐบาล ยี่สิบห้า แห่งจากทั้งหมด สองร้อยสิบสาม แห่งเริ่มนำร่องสวมเครื่องแบบใหม่ที่เป็นเสื้อยึดติดไมโครชิปติดอยู่ที่ใต้ตาสัญลักษณ์โรงเรียนหรือแขนเสื้อแล้วในสัปดาห์นี้ เมื่อเด็กนักเรียนเดินผ่านประตูเข้าโรงเรียนไปเซ็นเซอร์ตรงประตูก็จะบันทึกการเข้าโรงเรียนของเด็กแต่ละคนจากนั้นระบบก็จะส่งข้อความถึงโทรศัพท์มือถือของผู้ปกครองของนักเรียนเพื่อแจ้งว่าเด็กได้เข้าห้องเรียนแล้วแต่หากสายเกินกว่า ยี่สิบ นาทีแล้วยังไม่เข้าเรียนก็จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งผู้ปกครองด้วยเช่นกันและไมโครชิปยังบันทึกเวลาออกจากโรงเรียนด้วยนอกจากนี้หากเด็กขาดเรียน สาม ครั้งทางโรงเรียนก็จะเชิญผู้ปกครองเข้าพบ ทางการท้องถิ่นตั้งเป้าว่าจะแจกจ่ายเครื่องแบบอัจฉริยะเหล่านี้ให้ถึงมือนักเรียนทุกคนที่มีอายุตั้งแต่เกณฑ์เข้าเรียนจนถึง สิบสี่ ปีภายในปีหน้าซึ่งเบื้องต้นใช้งบประมาณราว เจ็ดแสน ดอลลาร์ในการออกแบบทดสอบและผลิต ขณะที่ช่างเทคนิคที่ติดตั้งระบบตรวจสอบนี้บอกว่าไมโครชิปที่ติดกับเสื้อยืดเป็นวัสดุกันน้ำสามารถบิดงอและพับได้ซักและรีดได้ตามปกติโดยไม่ทำให้มันได้รับความเสียหายใดๆและนักเรียนคนหนึ่งบอกว่าต่อไปนี้เขาจะตั้งใจเรียนหนังสือนะครับเพราะไม่สามารถโดดเรียนได้อีกแล้ว ครับมาดู